สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับผมเช้านี้ก็อยู่กับผมฟิวสายอ่อนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ตกชิงหลิวรอบที่แล้วผมลองมา test ดูก็โอเคครับมีปลาเข้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถ่ายวิดีโอกันดู ไม่รู้ มันจะมีผลงานกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เรามาติดตามชมกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเค ไผ่เกตจินดามณีครับไผ่เขียวผสมกับลำนะครับ ครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาตกกันเลย อยู่ โอ้ไซส์สวยเลยครับ สวยเลย เป็นไงครับผม ดูแต้มแรกครับผมปลานิล โอ้ไซส์น่าจะ7 ขีด 8 ขีดได้ครับตัวนี้ น่าจะประมาณ 6-7 ขีดครับ ปากเลยสุดยอดครับผมประเดิมแต้มแรกสวยมาก แจ่มเลย ต่อครับ โอเคต่อกันเลย ครับก็ลงประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ ก็ได้ปลาอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็กินเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากปลาเล็กจะเข้านะครับผม ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะมีผลงานกันต่อหรือเปล่านะครับ ลงแล้วครับก็ตอดอยู่เรื่อยๆ นี่แหละที่มันมากวนเบ็ด นี่เลยครับ เป็นพวกปลา ขาวปลาตะเพียนตัวเล็กๆเนี่ยครับกวนเบ็ดอยู่ โอเคครับ เนี่ยไซส์เนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรครับ มีจุด ด้วย กวนเบ็ดอยู่ เขาเรียกปลาอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ครับ มีจุดที่หาง ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน ถอนครับ ถอน หนึ่งแต้มครับผม ตัวนี้ทุ่นถอนขึ้นนะครับ ปลาอะไร นี่ ร้อย หนึ่งแต้มนะครับ อ่อนด้วย โอ้โห แรงดีกว่าปลานิลตัวใหญ่ตัวแรก ตะเพียนไซส์สวยเลยครับนี่เลย อยากเก็บก่อน นี่ครับไซส์งามๆปลาตะเพียนครับแรงดีมาก ไม่อยู่ครับ ขาดไปเลย สายขาดทั้งชุดเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร ขาดไปเลยนะครับขาดนะครับ ขาดทั้งชุดเลย เมื่อกี้ตกประมาณ7 นาที5 นาทีถึง7 นาทีเป็นเงียบๆเลยครับพอสายขาดเมื่อกี้เหมือนปลาใหญ่เข้านะครับเดี๋ยวเอาใหม่ฝั่งนู้นมีคนมาตกหน้าดินนะครับ เราตกของเราต่อ ครับเดี๋ยวผมจะอยู่อีกประมาณสัก15นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ ไปทำงานต่อครับ อุ้ยหลุด ไซส์สวยเลยครับ เสียดาย ตัวใหญ่ด้วยอ่ะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา สรุปผล วันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้กี่แต้ม โอเค นี่ครับผลประกอบการวันนี้นะครับผม ไซส์ใหญ่ๆเลยก็จะมี2ตัวนี้ แบบเลย แล้วก็ไอปลาตัวเล็กๆเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ก็เอากลับบ้านแค่ ปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ ตัวเล็กๆเราปล่อยไป ปล่อยไป ก็วันนี้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเรามาตกชิงหลิวกันก็ มือใหม่ครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง ไม่ค่อยถนัดอย่าว่าเก่งเลย ไม่ค่อยถนัดเรื่องชิงหลิวเท่าไหร่นะครับก็มี อะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับ คลิปหน้านะครับผมคลิปชิงหลิวสนุกมากครับวันนี้2ชั่วโมง สุดยอดครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ